สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ มีคนงอนแล้ว นิวงง แฟนไม่ชอบรูปที่ถ่ายให้ นาวไม่โอเค FC แซวอย่าแกล้งน้อง มีคนงอนแล้วหนึ่ง นิววงศกรงงหนัก ทำไมแฟนไม่ชอบรูปที่ถ่ายให้ งานนี้นาว ทิสานาฏบอกไม่โอเคอย่างแรง FC แซวอย่าแกล้งน้อง เป็นอีกหนึ่งคู่รักดาราที่คบกันมานานกว่า 8 ปีแล้วค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มนิววงศกร ปรมัตถากร และนางเอกหน้าหวานนาว ทิสานาฏ ศรศึก และยังคงเป็นคู่ที่แฟนๆชื่นชมกับความน่ารักเหมาะสมเป็นธรรมชาติเรียบง่าย แต่ความหวานไม่แพ้ใคร แถมลุ้นกันตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีค่ะ ล่าสุดทั้งคู่ชวนไปถ่ายเที่ยวทะเลพักผ่อนบรรยากาศดี วิวสวยไม่พลาดที่จะถ่ายรูปสวยๆมาฝากกันค่ะ ผลัดกันชัตเตอร์ถ่ายรูปให้กัน แต่งานนี้ทำไมดูเหมือนมีคนงอนแล้วหนึ่ง สังเกตจากสีหน้าสาวนาวงอนแก้มป่องเชียว โดยหนุ่มนิวได้โพสต์ภาพที่ตนถ่ายรูปให้กับแฟนสาว พร้อมคลิปที่นาวกำลังไล่รูปดูจากกล้องพร้อมแคปชั่นว่า นั่งดูรูปกันลองเลื่อนดูนะ พี่ว่ารูปมันก็สวยดีแล้ว แต่เหม่งน้อยบอกว่ายังไม่ชอบ พี่ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไม เลื่อนดูนะมีคลิปด้วย ด้านนาวเข้ามาคอมเมนต์ว่างอแงแล้วนะ หนุ่มนิวบอกว่าถ่ายไปหลายรูปจนเมมจะเต็มแล้ว ยังไม่ได้อีกหรอ นาวบอกว่ามันไม่สวย งานนี้ต้องรีบง้อด่วนๆเลยล่ะค่ะ แก้ตัวใหม่ถ่ายรูปให้แฟนสวยๆเซตต่อไป แฟนๆเลยเข้ามาแซวรูปสวยๆมีเยอะ แต่แกล้งน้องใช่ไหม เปรียบเทียบรูปเดียวที่นาวถ่ายให้นิวแล้วทำไมมันช่างแตกต่างจากรูปที่พี่นิวถ่ายให้หนูนาวจังเลย แกล้งน้องอีกแล้ว แกล้งน้องเก่ง ชอบคู่นี้หยอกกันได้น่ารักมาก ขอขอบคุณภาพอินสตาแกรม นิว_วงศกร และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่องข่าว Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ